สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เรามองเป็นอีกวันหนึ่งที่ เซ็ต Index จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบจำกัดนะคะ เราให้กรอบวันนี้ หนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกห้าห้า นะคะ ก็ยังดูเหมือนจะยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ เข้ามาในตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะอยู่ในระหว่างการรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ สำหรับเช้านี้เนี่ยก็คงเป็นการจับตาตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของทางจีนนะคะ จะประกาศตัวเลขนำเข้าส่งออกเดือนสิงหาคมนะคะ ตลาดก็คาดการณ์การเติบโตในอัตราที่ชะลอลงกว่าเดือนที่แล้วนะคะ ก็จะประกาศช่วง สิบโมงเช้าเวลาในบ้านเรานะคะ ส่งออกเนี่ยในเดือนสิงหาคมของจีนก็ตลาดคาดจะเติบโต สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดือนที่แล้วเนี่ยโต สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ นำเข้าเนี่ยตลาดคาดจะโต ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เดือนที่แล้วโตที่ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ยังคงเกินดุลการค้าในระดับมากกว่า ห้าหมื่น ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์นะคะ สหรัฐเหมือนเหมือนเดิมนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนจะจับตาในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากว่าก็เป็นการสะท้อนภาพการ ความต่อเนื่องของการเติบโตหรือว่าฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกส่วนหนึ่งด้วย เพราะว่าจีนก็เป็นผู้นำเข้ารายใหญ่นะคะ การเติบโตของเขาก็ย่อมมีผลต่อเรื่องของ การส่งออกของของบ้านเราด้วยนะคะ เพราะเป็นหนึ่งในคู่ค้าหลักของเรานะคะ ก็ติดตามค่อนข้างใกล้ชิดในส่วนของปลายสัปดาห์นะคะ ก็จะมีประเด็นเด่นสองส่วนที่ที่น่าติดตามนะคะ แต่ว่าก็ยังคงเป็นช่วงปลายปลายสัปดาห์ก็คือวันที่เก้าจะเป็นการประชุม อี ซี บี นะคะ เอ่อ ก็คือวันพฤหัส แล้วก็ในวันศุกร์เนี่ยก็คงติดตามปัจจัยภายในประเทศก็คือเรื่องของการประชุมใหญ่ของสบคชุดใหญ่นะคะ ที่นายกเรียกให้มีการเข้ามาพิจารณาในส่วนของการคลายมาตรการคุมเข้มในระยะที่สองหลังจากที่เรา effective ในระยะที่หนึ่งไปเมื่อวันที่ หนึ่งกันยายนนี้นะคะ ก็ ก่อนก่อนครบสองสัปดาห์เราก็จะมีเข้าสู่เฟสที่สองเนี่ยในวันที่สิบห้าเนี่ยก็อาจจะมีการประเมินผลกันซะก่อนนะคะ ว่าเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะ เรื่องของผู้เสียชีวิตเป็นอย่างไรนะคะ อยู่ในการรับมือที่ไหวหรือไม่นะคะ แต่ว่าก็มีสัญญาณในเชิงที่ค่อนข้างบวกในแง่ของยอดผู้ติดเชื้อรายวันที่ยังคงลดลงต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าในส่วนของผู้เสียชีวิตก็ยังคงอยู่ในระดับสูงอยู่นะคะ ก็ อาจจะต้องมีความ ระมัดระวังนิดนึงหลังจากเปิดเมืองไปก็คงจะต้อง ติดตามเรื่องของตัวเลขตรงนี้ว่ามีการเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ออกมาตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนี้นะคะ ก็คือเรื่องของ การพิจารณาว่าจะยกเลิกตัวพรกฉุกเฉิน แล้วก็การทำงานของสบคด้วยนะคะ อาจจะมี effective ในวันที่หนึ่งตุลาคมให้สอดคล้องกับการเปิดประเทศนะคะ เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศแล้วก็ ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นนะคะในไตรมาสที่สี่นะคะที่ก็ถ้าสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยยังคงเมนเทนภาพที่ผู้ติดเชื้อลดลงฉีดวัคซีนได้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น แผนในเรื่องของการเปิดประเทศการเปิดเมืองเนี่ยก็คงจะมี ดำเนินการได้จริงตามที่คาดหวังหรือว่าคาดการณ์กันเอาไว้นะคะการยุบตัวสบคเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการเข้ามาสร้างบรรยากาศให้ส่งเสริมสอดคล้องกันนะคะก็ถ้าทำได้จริงเนี่ย จี ดี พี ในไตรมาสที่สี่ของเราก็มีโอกาสหวังคาดหวังในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวที่จะกระเตื้องขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ ภาพโดยรวมของเศรษฐกิจได้บ้างในปีนี้นะคะอาจจะโตได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะในส่วนของประเด็นสุดท้ายที่จะฝากเอาไว้ก็คือเรื่องของการหันกลับมาจับตาประเด็นทางด้านการเมืองภายในนะคะอาจจะมีน้ำหนักมากขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราค่อนข้างให้น้ำหนักน้อยนะคะเนื่องจากว่า ก็ ยังเป็นการชุมนุมในลักษณะที่เป็นแฟลชม็อบไม่ได้มีการค้างคืนแล้วก็มีเป็นกลุ่มที่กระจายออกไปนะคะแต่ว่าณตอนนี้หลังการประชุมสภาผ่านพ้นไปนะคะการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ถึงแม้ในสภาจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดียังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ห้ารัฐมนตรีนะคะแต่ว่าก็เป็นการสะท้อน รอยร้าวส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นในฝั่ง ภาคในส่วนของภาคฝั่งรัฐบาลเหมือนกันนะคะแล้วก็ประกอบกับการชุมนุมข้างนอกเนี่ยก็อาจจะเริ่มมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะตอนนี้ก็จะมีการนัดชุมนุมในทุกวันนะคะที่แยกอโศกนะคะตรงนี้ต้องติดตามดูพัฒนาการค่อนข้างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ความยืดเยื้อตรงนี้เนี่ยก็คงจะไม่ค่อยเป็นภาพที่ดีเท่าไหร่นะคะยิ่งเราใกล้เป็นช่วงของการที่เรากำลังจะใกล้ๆจะ คลายล็อกดาวน์แล้วก็เปิดเฟสต่างๆแล้วก็จะเปิดเมืองนะคะในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยถ้ามีประเด็นตรงนี้เข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยช่วยสนับสนุน ภาพโดยรวมเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหันกลับมาให้น้ำหนักในประเด็นเรื่องของการเมืองตรงนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของ เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะคะวันที่สิบกันยายนนี้ก็จะมีการพิจารณาเรื่องของระบบการเลือกตั้งนะคะจะกลับมาใช้ แบบบัตรสองใบเหมือนเดิมนะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบการเลือกตั้งเนี่ยถ้าผ่านพ้นบรรลุไปได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการยุบสภาตามมานะคะตรงนี้ก็คงเป็นประเด็นทางด้านการเมืองที่น่าจับตามากขึ้นแล้วก็อาจจะต้องให้น้ำหนักมากขึ้นในระยะต่อไปนะคะ เรามองว่าเซ็ตน่าจะอยู่ในช่วงของรอพัฒนาการของปัจจัยต่างๆนะคะคิดว่าไปไหนไม่ได้ไกลนะคะยังอยู่ในกรอบที่เราบอกไว้ในช่วงต้นนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกหุ้นเนี่ยยังคงเป็นลักษณะของการ selective นะคะเรายังคงชอบหุ้นเปิดเมืองนะคะเพราะว่ายังดูมีแนวโน้มที่ ยังคงมีความเป็นไปได้นะคะในเรื่องของการเปิดเมืองเปิดประเทศทำกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้นในช่วงปลายปีเพื่อสอดรับกับฤดู ฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวด้วยนะคะในช่วงปลายปีนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังคงชอบธีมนี้อยู่เพียงแต่ว่าต้อง selective กันมากขึ้นหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะเลือกหุ้นที่มีปัจจัยเฉพาะเข้ามานะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราเลือกมาสองตัวเป็น Pick of the Day นะคะจะเป็นตัว คอม เซเว่น กับตัว Mega นะคะก็จะเป็นหุ้นที่ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะคะแต่ว่าเราก็มองเห็นภาพชัดเจนทั้งในแง่ของการเติบโตแล้วก็ในแง่ของการรับประโยชน์จากการเปิดเมืองนะคะอย่างตัวแรกเนี่ยตัว คอม เซเว่น นะคะก็ถือว่าค่อนข้างชัดเจนว่ารับประโยชน์จากเรื่องของการเปิดเมืองนะคะบวกกับในเรื่องของการมี Apple Event ในช่วงปลายปีของทุกปีด้วยนะคะตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการสอดรับกันนะคะว่ายอดขายเนี่ยน่าจะมีแรงหนุนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าการผ่อนคลายกิจกรรมกิจการต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลอารมณ์ต่อการจับจ่ายใช้สอยใช้สอยของประชาชนนะคะก็เป็นการกระตุ้นยอดขายจาก Pent Up Demand ได้ในระดับหนึ่งนะคะสำหรับ คอม เซเว่น นะคะแล้วก็ประกอบกับช่วงปลายปีที่จะมี Apple Event เข้ามานะคะจะมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆนะคะที่จะจัดประจำทุกช่วงในช่วงปลายปีนะคะก็สอดรับกันพอดีนะคะในเรื่องของเทศกาลการจับจ่ายนะคะเราก็มองเป็นประโยชน์กับตัว คอม เซเว่น นะคะแล้วก็มองโมเมนตัมทางด้านเทคนิคก็ค่อนข้างจะหนุนด้วยนะคะเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยก็ ผ่านเส้น downtrend ขึ้นมาได้นะคะอีกทั้งยังมีสัญญาณในระยะสั้นและกลางช่วยหนุนโมเมนตัมในเชิงบวกนะคะก็มีโอกาสที่จะเห็นราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไปทดสอบที่แนวต้านของกรอบได้นะคะเมื่อวานนี้เนี่ยราคาปิด คอม เซเว่น อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะคะกรอบเทรดที่เรามองน่าสนใจนะคะก็ หกสิบเก้าจุดสองห้า ถึง เจ็ดสิบสี่จุดห้า นะคะส่วนตัวที่สองที่เป็น Pick of the Day ของเราเราเลือกเมกาเข้ามานะคะ เรามองว่ายอดขายเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีว่าง่ายๆคือขายดีนะคะเพราะว่าก็มีการเติบโตได้มากกว่าที่คาดจากธุรกิจตัว Mega We Care นะคะเติบโตในทุกภูมิภาคเลยนะคะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจในฟิลิปปินส์รวมถึงธุรกิจ แม็กแคร์นะคะถึงแม้ว่าจะถูกกดดันจากสถานการณ์การเมืองในเมียนมาอยู่บ้างนะคะแต่ว่าไม่ได้มีผลกระทบต่อยอดขายเท่าไหร่นะคะโดยสรุปก็คือเมกาขายค่อนข้างดีต่อเนื่องนะคะในทุกภูมิภาคแล้วก็เรื่องของการแนวโน้มของการปรับกำไรเนี่ยน่าจะทำได้ด้วยนะคะเพราะว่ากำไรใน สอง คิว ที่ประกาศออกมาเนี่ยดีกว่าที่ทางฝ่ายแล้วก็ตลาดคาดมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบวกกับไตรมาสที่สี่ซึ่งปกติเป็นช่วง high season ของตัวธุรกิจอยู่แล้วนะคะเราก็มองว่ามีโอกาสที่จะถูกปรับประมาณการแล้วก็ราคาพื้นฐานขึ้นนะคะในส่วนของเมกาเนี่ยราคาปิดเมื่อวานอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะคะเรามองกรอบเทรดที่น่าสนใจนะคะ สี่สิบห้าจุดห้า ถึง ห้าสิบห้าจุดสองห้า นะคะฝากไว้สองตัวสำหรับ Pick of the Day นะคะ คอม เซเว่น กับ เมกา ในวันนี้นะคะส่วน Technical Pick สามตัวนะคะจะเป็นตัว แบม นะคะ จี เอฟ พี ที แล้วก็ตัว ที โอ เอ ค่ะ
ครับมาต่อนะครับในตัว กลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับก็คิดว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงแบบ ค่อยๆดอดเก็บหุ้นไปนะครับอาจจะเดือนหน้านี้อาจจะมีเรื่องบวกๆนะครับจริงๆแล้ว ดูหุ้นกลุ่มนี้มันก็ลิงก์อะไรกับการเมืองเหมือนกันนะครับเราก็ดูหลังจากการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ก็ยังโอเคนะดูการเมืองมันก็ยังเดินต่อไปได้นะครับยังไม่ใช่สะดุดอะไรนะครับก็คิดว่าหลังจากนี้เขามีแผนอะไรเขาจะทำตามนั้นนะครับบรรยากาศการลงทุนหุ้นรับเหมาก่อสร้างจะค่อยๆดีขึ้นมันมีความเกี่ยวโยงกับสถานการณ์การเมืองนะครับเวลามีโหวตอะไรอย่างเงี้ยหุ้นรับเหมามันจะไม่ค่อยไปนะครับพอเริ่มนิ่งมันก็จะเริ่มกลับมาทีนี้ถามว่าในเดือนตุลามีอะไรนะครับตุลาก็มีอะไรเยอะนะครับ แต่เป็นเรื่องของการขายซองนะครับก็มันก็ข่าวพวกนี้มาหุ้นจะขยับอะครับเราก็ลองดักๆไว้นะครับในเดือนตุลาก็มีรถไฟฟ้าสีม่วงนะครับเอ่อ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านที่มีเรื่องกันก่อนหน้านี้ครับ ที่ว่ายกเลิกประมูลอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเหมือนกับขยับไปสักเดือนหนึ่งก็ไม่เป็นไรเดือนหน้าก็จะเริ่มขาย ที โอ อาร์ ออกมานะครับอันที่สองเป็นมอเตอร์เวย์เอกชัยบ้านแพ้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับสิบสัญญาย่อยนะครับสัญญาละเอ่อ สองพัน นะครับเอ่อแล้วก็คิดว่าจะขายซองต้นเดือนเหมือนกันคิดว่าสองอันนี้ก็จะมีเรื่องบวกบวกเข้ามาผลประมูลจะว่ากัน คิว สี่ อาจจะเล่นช่วงนี้ช่วงนึงแล้วก็เส้นปลายปีช่วงหนึ่ง ก็อาจจะต้องซื้ออะไรก่อน เหตุการณ์มันจะมาล่ะครับเพราะฉะนั้นดูจากอันนี้เนี่ยนอกจากอันนี้เนี่ยดูจากบริษัทเนี่ยในเรื่องของหลังโควิดเนี่ยหลังจากปิดแคมป์คนงานนะครับเอ่อก็เริ่มตอนนี้เริ่มกลับมาทำงานปกติแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหุ้นรับเหมามันเหมือน ส่วนใหญ่ทรงของมันคือขาดปัจจัยเร่งงานใหม่ๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่มันมีเรื่องขายซองก็น่าเป็นช่วงที่เราแบบซื้อดักๆแล้วรอเอ่อเก็งกำไรในช่วงนั้นนะครับ ก็ลงทุนในหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างยังเลือกตัว ซี เค เป็นตัวเลือกหลักครับ
ต่อต่อไปก็เป็นตัว เอ เอ วี นะครับก็เป็นอัปเดตนะฮะสถานการณ์นะครับ ก็ถ้าขอ recap ในช่วงของไตรมาสสองก่อนนะครับว่าไตรมาสสองเนี่ยก็ขาดทุนเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักๆก็เป็นในเรื่องของขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับที่ในไตรมาสสองเนี่ยบันทึกขาดทุนเข้าไปเจ็ดร้อยสามสิบสี่ล้านจากปีก่อนที่บันทึกกำไร หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านบาทนะครับซึ่งหากไม่รวมเนี่ยก็ถือว่าการดำเนินงานเนี่ยก็จะดีขึ้นนะฮะโดยขาดทุนอยู่ประมาณสักพันกว่าล้านจากปีก่อนที่ขาดทุนเกือบ สามพัน ล้านนะครับสาเหตุที่ในปีก่อนเนี่ยขาดทุนเยอะนะครับถ้าจำกันได้ก็คือเป็นช่วงของการระบาดของโควิดนะครับก็เลยมีการหยุดบินระหว่างประเทศไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนานะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการบินไประหว่างประเทศนะครับแล้วก็ภายในประเทศเนี่ยหยุดไปในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มบินอีกทีก็คือหนึ่งพฤษภานะครับในปีที่แล้วนะครับก็เลยเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ในปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนค่อนข้างหนักนะครับสำหรับในไตรมาสสามนะครับ การบินเนี่ยก็ยังคงบินอยู่เฉพาะภายในประเทศนะครับซึ่งก็ยังคงได้รับผลกระทบจากตัวโควิดที่ระบาดหนักขึ้นนะครับประกอบกับมีมาตรการนะครับเข้มงวดของภาครัฐนะฮะห้ามรับส่งผู้โดยสารในพื้นที่สีแดงเข้มซึ่งก็รวมถึงกรุงเทพและก็ปริมณฑลนะฮะซึ่งเป็นจุดใหญ่นะฮะของการขึ้นลงเครื่องบินนะฮะก็เลยทำให้ เอ เอ วี เนี่ยต้องมีการหยุดบินไปในช่วงของวันที่ สิบสอง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับก็คือเปิดได้แค่เพียง สิบเอ็ด วันก็ต้องหยุดนะครับบินนะครับซึ่งในขณะที่หยุดบินเนี่ยก็ยังคงมีต้นทุนคงที่อยู่นะครับอีกทั้งเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะครับก็จะทำให้มีการบันทึกขาดทุนจากสิทธิการเช่าเครื่องบินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพในไตรมาสสามเนี่ยก็จะน่าจะไปคล้ายๆกับในไตรมาสสองของปีที่แล้วนะครับก็คือขาดทุนเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับแต่จากมาตรการผ่อนคลายที่เริ่มออกมาวันที่หนึ่งกันยายนนะครับแล้วก็ให้สายการบินเนี่ยเริ่มกลับมาบินได้นะครับ เอ เอ วี เนี่ยก็จะเริ่มบินในวันที่สามกันยานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ดีขึ้นก็คือในเรื่องของการอนุญาตให้ สายการบินเนี่ย บินได้เกินไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่นั่งจากเดิมที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็สามารถทำให้รับ ผู้โดยสารได้มากขึ้นนะครับประกอบกับการเร่งฉีดวัคซีนที่ดีขึ้นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกนะครับก็คาดว่าจะส่งผลดีในไตรมาสสี่นะฮะซึ่งเป็น high season ของช่วงการท่องเที่ยวแล้วก็วันหยุดยาวที่คนจะกลับภูมิลำเนานะครับก็การดำเนินงานคาดว่าจะดีขึ้นนะครับแต่ก็คงยังไม่ได้พลิกกลับมามีกำไรนะครับก็คาดว่าน่าจะยังคงกำไรต่อเนื่องเอ่อขาดทุนต่อเนื่องในไตรมาสสี่นะครับแม้จะดีขึ้นนะครับ บริษัทเองก็ยังพยายามปรับตัวอยู่นะครับโดยเอ่อเพิ่มรายได้จากธุรกิจอื่นๆเข้ามานะฮะอย่างเช่นในเรื่องของคาร์โก้นะครับก็จะมีการปรับเครื่องบินโดยสารบางลำเนี่ยไปทำธุรกิจคาร์โก้ชั่วคราวนะครับเพื่อให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับทำธุรกิจส่งอาหารส่งของแล้วก็ผู้โดยสารผ่านแอปของ แอร์เอเชีย ดอท คอม นะครับรวมไปถึงจะขยายไปในเรื่องของการขายสินค้าความงามแล้วก็อาหารสดนะครับซึ่งก็จะเกิดขึ้นในช่วงของไตรมาสสามนี้นะครับ เนื่องจากผลการหยุดบินนะครับก็ทำให้บริษัทเนี่ยมีการขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยทำให้บริษัทเนี่ยต้องหาสภาพคล่องเพิ่มนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยที่กำลังทำอยู่ก็คือในเรื่องของการขายแล้วก็เช่ากลับนะครับเครื่องบินเจ็ดลำนะฮะหรือเรียกว่า Sale and Lease Back นะฮะคาดว่าจะได้รับเงินทยอยเข้ามาประมาณ สี่สิบ ล้านเหรียญภายในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับเจรจากับผู้เช่าเครื่องบินนะครับในการขอยืดอายุสัญญานะครับแล้วก็ลดค่าเช่านะครับก็น่าจะเริ่มเห็นในเดือนกันยายนนี้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็การขอยืดชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยของธนาคารไปเป็นต้นปีหกห้านะครับแล้วก็เจรจาแบงก์ขอกู้เพิ่มอีก อีกนะครับเพื่อเพิ่มสภาพคล่องนะครับส่วนในเรื่องของการปรับโครงสร้างนะครับของบริษัทนะครับ โดยการนำไทยแอร์เอเชียเข้ามาแล้วก็เอา เอ เอ วี ออกนะครับก็ยังคงดำเนินงานตามแผนนะครับตอนนี้ก็รอการอนุมัติจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับโดยยังคงยึดแผนเดิมนะครับก็โดยจะมีการแลกหุ้น เอ เอ วี กับ หุ้นของไทยแอร์เอเชียในสัดส่วน หนึ่ง เอ เอ วี นะครับต่อ ศูนย์จุดศูนย์แปดเก้าแปด หุ้นของไทยแอร์เอเชียนะครับหรือเทียบเท่านะครับราคาหุ้นของ เอ เอ วี ที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการหาผู้ร่วมทุนเพื่อจะใส่เงินเข้ามานะครับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ภายหลังการ ไอ พี โอ นะครับ ไทยแอร์เอเชียเนี่ยจะได้รับเงินเข้ามาสักประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ล้านนะครับซึ่งคาดว่าการ ไอ พี โอ ของ Air Asia ไทยแอร์เอเชียเนี่ยน่าจะอยู่ในครึ่งปีแรกของปีหน้านะครับสำหรับในปี หกห้า นะครับถ้ามาดูในเรื่องของภาพการท่องเที่ยวนะครับก็ยังมองว่ายังคงไม่ได้กลับมาเป็นภาวะปกตินะฮะโดยเฉพาะจากตลาดในประเทศนะครับซึ่งหากดูจากตัวเลขของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็มีการคาดการณ์กันว่านักท่องเที่ยวไทยเนี่ยน่าจะกลับมาเดินทางนะครับที่หนึ่งร้อยสี่สิบล้านครั้งแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยที่สิบสามล้านคน นะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะฮะเมื่อเทียบกับในปีนี้ที่คาดว่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบล้านครั้งแล้วก็ ห้าแสน คนนะครับแต่ถ้าหากไปดูก่อนโควิดนะครับก็จะพบว่าคนไทยเนี่ยกลับมาแค่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยกลับมาแค่เพียงหนึ่งในสามนะครับซึ่งก็คาดว่าในปี หกห้า เองเนี่ยก็ยังคงขาดทุนอยู่นะครับโดยคาดว่าบริษัทเนี่ยน่าจะกลับมามีกำไรได้ในปี หกหก หลังจากตัวเลขนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศกลับคืนสู่ภาวะปกตินะครับจากการกลับมาระบาดรอบใหม่นะครับมาตรการล็อกดาวน์แล้วก็ยังไม่ไม่มีการบินระหว่างประเทศนะครับแล้วก็การหยุดบินที่นานกว่าปีก่อนนะครับแล้วก็มีการปรับขาดทุนนะครับของตัว เอ วี เป็น หกพันสี่ร้อยสิบสาม ล้านนะครับหรือเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บนคาดการณ์ผู้โดยสารที่ สามจุดหก ล้านคนนะฮะหรือลดลงประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในปี สองห้าหกห้า นะครับก็อิงจากตัวเลขของการท่องเที่ยวนะครับก็คาดว่าตัวเลขผู้โดยสารของ เอ วี เนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบสามจุดแปด ล้านคนหรือโต สองร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หากเทียบก่อน pre-COVID นะครับหรือในปี หกสอง เนี่ยก็คิดเป็นแค่เพียง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้โดยสารที่เคยรับก่อนหน้านี้นะครับก็เลยคาดว่าปี หกห้า เองก็ยังคงขาดทุนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับอิง Price per book หนึ่งจุดสองห้า เท่านะครับอันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ย เอ่อ สี่ ปีนะฮะก่อนปีโควิดนะครับบวกกับ ศูนย์จุดห้า standard deviation นะครับราคาพื้นฐานของปี หกห้า เนี่ยก็อยู่ที่ สองจุดสองสี่ บาทนะครับเรามองว่าปัจจุบันราคาหุ้นเนี่ยตอบรับนะครับการกลับมาบิน มากเกินไปนะฮะแล้วก็ราคาหุ้นที่แลกกับไทยแอร์เอเชียเองเนี่ยก็คิดเป็นประมาณ สองจุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับก็ต่ำกว่าราคาบนกระดานค่อนข้างมากนะครับก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงอีกตัวหนึ่งนะครับเราก็ปรับคำแนะนำลงเป็นขายนะฮะจากเดิมที่ซื้อนะครับ
ค่ะในส่วนของราคาทองคำนะคะก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเห็นการปรับตัวลงไปทดสอบแนวรับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะคะก่อนที่จะเกิด Technical Rebound นะคะแล้วก็ดีตัวกลับขึ้นมานะคะสำหรับในช่วงเช้านี้เนี่ยขึ้นมาในระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ เอ่อเรามองว่าในส่วนของการเคลื่อนไหววันนี้เนี่ยก็ยังน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบเดิมๆนะคะโดยในส่วนของการปรับตัวลดลงไปเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มาจากแรงกดดันในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะที่มีจังหวะของการฟื้นตัวแข็งค่าขึ้นมานะคะเทียบกับตะกร้าสกุลเงินนะคะตัวดอลลาร์ index เนี่ยดีดตัวขึ้นมาแถวเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะคะแต่ว่าช่วงเช้านี้เนี่ยก็มีจังหวะย่อตัวกลับลงมาอีกครั้งเหมือนกันนะคะหลังจากที่ขึ้นไป test แถวระดับประมาณสัก เก้าสิบสองจุดสาม นะคะตอนนี้ลงมาแถวๆระดับ เก้าสิบสองจุดหนึ่ง นะคะเรายังมองว่าในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยน่าจะแกว่งตัวอยู่ใน กรอบค่อนข้างจำกัดอยู่นะคะในช่วงนี้ขณะที่ในส่วนของตัว ยู เอส Bond Yield นะคะอายุ สิบ ปีเองเนี่ยมีปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะนี้ก็อาจจะเป็นแรงกดดันกับตัวราคาทองคำส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้ามองในส่วนของปัจจัยทั้งสองตัวเนี่ยเรามองว่าก็ยังไม่น่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับการเคลื่อนไหวของตัว Dollar Index แล้วก็ในส่วนของตัว ยู เอส Bond Yield อายุ สิบ ปีนะคะเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนักลงทุนเองเนี่ยก็ยังรอดูนะคะความคืบหน้าจากการประชุม อี ซี บี นะคะในวันที่ เก้า นี้นะคะวันพฤหัสนะคะว่าจะมีสัญญาณในเรื่องของการคุมเข้มนโยบายทางการเงินออกมาหรือเปล่านะคะแล้วก็ในส่วนของตัวคอมเมนต์ของเจ้าหน้าที่เฟดนะคะประธานเฟดสาขาต่างๆที่จะมีออกมาในช่วงพุธพฤหัสศุกร์นี้นะคะ เพื่อหาสัญญาณใหม่ๆนะคะชี้นำในเรื่องของทิศทางการลงทุนในส่วนของทองคำซึ่งตรงนี้เนี่ยยังแกว่งตัวอยู่ลักษณะไซด์เวย์อยู่นะคะแต่ว่าถ้าไปดูภาพระยะสั้นๆนะคะก็ จะเห็นในส่วนของเครื่องมือทางเทคนิคอย่างตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะคะก็มีการเจาะเส้นสัญญาณนะคะพร้อมที่จะตัดขึ้นมานะคะขณะที่ตัว Modified Stochastic นะคะยังชี้ขึ้นพร้อมกับในส่วนของ อาร์ เอส ไอ นะคะที่ยังแกว่งตัว อยู่สูงกว่าระดับ ห้าสิบ นะคะก็อาจจะทำให้ภาพระหว่างวันเนี่ยเห็นการยกตัวขึ้นมาของตัวราคาได้บ้างนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่ายังมีปัจจัยที่ให้ติดตามกันอยู่ นะคะในเรื่องของ ประเด็นที่เป็นเรื่องของการประชุม อี ซี บี แล้วก็ตัวความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดนะคะอันนี้อาจจะจำกัดในเรื่องของ upside นะคะแล้วก็ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยเรามองว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นการอ่อนค่าลงไป อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวยูโรเองที่เคยเป็นแรงกดดันกับตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็เริ่มชะลอชะลอการแข่งข้าเหมือนกันเพราะว่าดูเหมือนว่าความสนใจก็จะไปอยู่ที่การประชุมของ อี ซี บี นะคะนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังไม่เห็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะในคืนนี้นะคะ จะมีเรื่องของตัวเลข จี ดี พี นะคะจากทางฝั่งยูโรโซนเนี่ยในช่วงบ่ายนะคะก็คาดการณ์ว่า ตัว จี ดี พี ไตรมาสสองนะคะเทียบ year year แล้วก็ คิว คิว เนี่ยจะออกมาค่อนข้างทรงตัวจากครั้งที่แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราเลยมองว่ายังขาดปัจจัยที่จะเข้ามาชี้นำทิศทางตลาดนะคะทำให้ยังเห็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะในส่วนของตัวราคาทองคำ spot ส่วน จี โอ ยู สองหนึ่ง นะคะเราเอ่อเห็นการเทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot ประมาณ สอง เหรียญนะคะ ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนก็คงจะต้องเน้นเป็นการ trading ขึ้นขายลงซื้อไปก่อนนะคะ ระหว่างวันในส่วนของตัว จี โอ ยู สองหนึ่ง นะคะ มองกรอบการ trading หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ